ดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ EP ที่ 18 นะคะพี่ๆวันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านมากมายหลากหลายรายการนะคะ ราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆกันนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาทถึง 500 บาทนะคะ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สนใจถูกใจรายการไหนแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ หรือจะโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยเช่นกันนะคะพี่ๆที่ช่องทางการติดต่อทั้งโทรและไลน์นะคะ 0989275663 เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆขายินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาท ยอดโอนจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆขาปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการนะคะ สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะจัดส่งทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆขาขออนุญาตเปิดรายการที่ 1 ก่อนเลยนะคะ รายการที่1นะคะก็จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆพระกิ่งปาวเลศปางอุ้มบาทนะสวยเลยมาพร้อมเลี่ยมพร้อมตลับแบบนี้นะคะพี่ๆเป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่เนื้อสามกษัตริย์นะคะ องค์สวยองค์งามค่ะพี่ๆเนื้อสามกษัตริย์นะคะ พระกิ่งปาวเลศอุ้มบาทนะคะ ด้านหลังก็จะมีลงจานเล็กน้อยนะคะ อาจจะรับชมด้วยตาเปล่าไม่ค่อยเห็นนะพี่ๆแต่องค์นี้รับรองเลยว่าสวยถูกใจนะคะพี่ๆเปิดราคาแบ่งปัน 500 บาทค่ะ มาพร้อมกรอบทองแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่1นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการที่2นะคะ รายการที่2ค่ะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ๆองค์นี้จับโปรโมชั่น 500 บาทนะคะ มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ เก่าจนขึ้นไขกันเลยทีเดียวนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ๆองค์นี้เลยนะคะ สวยงามมากๆสำหรับรายการนี้เปิดราคาแบ่งปัน 500 บาทเท่านั้นบวกเพิ่มค่าจะส่งปลายทาง 50 บาทพี่ๆจัดปิดกี่รายการก็ได้นะคะ สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นเหรียญพระพุทธ 25 ศตวรรษนะคะ ลงยานะพี่หน้ากากทองด้วย สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ 500 บาท บวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทค่ะพี่ๆสนใจถูกใจนะคะรีบแอดไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ รายการนี้รายการที่ 3 นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะคะ ว่าชอบรายการไหนปิดรายการไหนนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆองค์นี้สวยงามนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นเลี่ยมปิดหลังนะเนื้อผงองค์สวยๆเลยเก่านิดนึงนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่ 4 นะคะของ EP ที่ 18 นะคะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่ 5 นะคะ รายการที่5นะคะก็จะเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะพี่ๆวัดมังกรเยาวราชนะคะสวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้เปิดราคา500บาทยอดโอน500บาทค่ะยอดปลายทาง550นะพี่ๆด้านในก็จะมีเครื่องรางเหมือนตะกรุดหรืออะไรสักอย่างน้องไม่แน่ใจนะก็รับชมกันไปแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากๆนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะพี่ๆของวัดมังกรเยาวราชนะคะได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยก็จะส่งและแบ่งปันกันไปแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่5นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่6นะคะรายการที่6ค่ะพี่ค่ะรายการนี้จะเป็นมีดหมอนะเป็นมีดหมอนะคะมีดปากกานะคะพี่ๆของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆจังหวัดนครราชสีมานะคะพี่นี่เลยนะคะสวยงามนะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะพี่รายการนี้รายการที่6นะคะพี่ขามาพร้อมกล่องเลยขออนุญาตให้รับชมด้านในนะคะด้านในนะคะก็จะประมาณนี้เลยค่ะหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ไปพร้อมกล่องเลยนะราคา500บาทเท่านั้นใครไวใครได้ปิดก่อนให้สิทธิ์ก่อนแต่ขอปิดแล้วรับจริงนะคะงดต่องดจองทุกกรณีนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่6นะคะต่อไปค่ะรายการที่7นะคะรายการที่7ค่ะพี่ๆรายการนี้เลยจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะในเหรียญมีลงจานประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆองค์นี้สวยมากๆเลยค่ะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้ค่ะพี่ๆองค์นี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกลวยนะคะสวยงามนะคะลูกศิษย์หลวงพ่อกลวยสายหลวงพ่อกลวยห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่7นะคะราคาเปิดอยู่ที่500บาทค่ะต่อไปรายการที่8นะคะรายการนี้เป็นรายการที่8ค่ะก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ๆ รายการนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ๆเปิดราคาแบ่งปันได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะปี2563นะคะพี่ๆรายการนี้นะ วัดโคกกลมนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะองค์นี้สวยเลยค่ะพี่ๆบอกเลยว่าสุดคุ้มสุดพิเศษจริงๆนะคะก็เป็นพระพิฆเนศเนื้อเปียกทองแล้วก็มาพร้อมกรอบทองด้วยนะคะได้กล่องไปด้วยนะพี่ๆสามารถเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญกันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้นะคะรายการที่8นะคะ นี่นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่9นะคะ รายการต่อไปรายการที่9นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะพระเนื้อผงนะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆองค์สวยเลยแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมนะคะตลับนาคพิมพ์ฉลุแบบนี้องค์นี้สวยงามนะคะเปิดราคาแบ่งปันอยู่ที่500บาทนะคะตั้งแต่รายการที่1ถึงรายการที่10นะคะราคา500บาททุกรายการนะคะพี่ๆค่ะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะพี่ๆจะส่งให้ ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะต่อไปค่ะรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะก็จะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามเนื้ออัปปาก้าในเหรียญมีลงจานนะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบทองแบบนี้เลยเช่าบูชาได้เป็นของฝากของขวัญได้นะคะพี่ๆให้กับคนที่เรารักนะคะได้กับทุกเทศกาลทุกโอกาสกันเลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่10นะคะรายการที่1ถึงรายการที่10ราคาเปิดอยู่ที่500บาทค่ะแล้วก็ตั้งแต่รายการที่11นะคะเป็นต้นไปราคาเปิดอยู่ที่400บาทนะคะพี่ๆค่ะรายการที่11นะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยเป็นตลับสีผึ้งนะคะ ขออนุญาตเปิดให้รับชมด้านในนะคะ นี่เลยด้านในนะคะก็จะเป็นตลับสีผึ้งนะคะแล้วก็มีสิงห์นะคะพี่ๆสิงห์สามขวัญนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขาสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อสวยๆองค์สวยๆนะคะราคาเปิดอยู่ที่400บาทนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่11ค่ะพี่ๆสนใจถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะต่อไปค่ะรายการที่12รายการนี้จะเป็นพระคำข้าวเนื้อผงนะคะพี่ๆพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่12ค่ะต่อไปรายการที่13นะคะรายการนี้จะเป็นเขี้ยวนะคะพี่เป็นเขี้ยวหรือเป็นงาน้องไม่แน่ใจนะสำหรับรายการนี้แกะสลักนะคะเป็นพระศิวลีพระฤาษีแบบนี้เลยนะคะพี่น่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่ถ้าหากพี่ๆท่านใดรู้จักสนใจถูกใจก็แอดไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้นะคะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะตรงนี้จะมียันมีจานแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่13ราคาเปิดอยู่ที่400บาทค่ะต่อไปรายการที่14นะคะรายการนี้นะคะจะเป็นแกะสลักปลัดขิกนะคะพี่มีจานมียันเต็มเลยนะคะประมาณนี้ค่ะขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะผ่าน ID Line นะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่14นะคะสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อทั้งโทรและไลน์นะคะ 0989275663 นะคะต่อไปรายการที่15นะคะ รายการที่15ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆเนื้ออัปปาก้าลงยาสวยงามมากๆเลยมาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะคะปี2510นะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี่นะคะรายการนี้รายการที่15ค่ะต่อไปรายการที่16นะคะพี่ๆรายการนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้เหมือนกันนะคะพี่ๆบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง50บาทนะคะรายการนี้จะเป็นเครื่องรางเขี้ยวเสือแกะนะคะสวยงามเก่านิดนึงนะคะพี่ๆของหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆขารายการนี้นะเป็นเครื่องรางเขี้ยวเสือแกะนะคะจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะพี่ๆในราคาเปิดอยู่ที่400บาทค่ะรายการนี้ รายการที่ 16 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆเนื้อเงินหน้ากากทองนะคะ ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ องค์สวยเหรียญสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะพี่ๆค่ะปิดแล้วขอรับจริงนะคะพี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหมือนมือพระพุทธเจ้านะคะพี่ๆตรงนี้เลยนะคะ ของคนจีนนะพี่ๆนะสวยงามนะคะพี่ๆเนื้อหินนะคะพี่ๆขาหินน้ำผึ้งนะคะ หินหยกน้ำผึ้งนะสวยงามมากๆเลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 ค่ะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะ องค์สวยองค์งามเลยค่ะพี่ๆเนื้อสวยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังปิดทองนะพี่ๆสวยงามเลย สมเด็จจิตรลดานะคะ รายการนี้รายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เนื้อสวยองค์สวยแบบนี้เลย ราคาเปิดอยู่ที่ 400 บาทนะคะ สนใจถูกใจนะคะ ก็รีบแอดไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้นะ น้องมีแค่รายการละ 1 เท่านั้นนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ รายการนี้รายการที่ 20 นะคะพี่ๆรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปนะ รายการที่ 21 ค่ะ ตั้งแต่รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 ราคา 500 บาท แล้วก็ตั้งแต่รายการที่ 11 ถึงรายการที่ 20 นะคะ ราคา 400 บาทนะพี่ๆนะ แล้วก็รายการต่อไปนี้ราคา 300 บาททุกรายการนะคะ ตั้งแต่รายการที่ 21 เป็นต้นไปนะคะพี่ๆสนใจถูกใจก็รีบเลยนะคะ มีแค่รายการละ 1 เท่านั้นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 ค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนี่เลย วัดหนองโพนะ ปี 2470 เนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆองค์สวยแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญโคมเหรียญชัดนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี 2470 นะคะพี่ๆได้มาพร้อมกล่องแบบนี้ก็จะส่งแบ่งปันกันไปทั้งกล่องแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 21 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 22 รายการนี้นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกนะคะ รุ่นเสาห้านะคะพี่ๆรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะคะพี่ๆองค์สวยเลยนะคะพี่ๆขาเนื้อเปียกทองลงยาแล้วก็มาพร้อมกรอบทองเช่นกันนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะพี่ๆจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ เป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะ เนื้อเปียกทองนะคะ แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบทองจิวเวลรี่เพชรแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 23 นะคะ ตั้งแต่รายการที่ 21 เป็นต้นไป 300 บาททุกรายการนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญ8รอบนะคะพี่ๆเป็นเหรียญ8รอบพิมพ์ทั้งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเก่านิดนึงนะคะพระเครื่องพระบ้านขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่24ค่ะต่อไปรายการที่25นะคะเหรียญเจ้าขุนนอนะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมขอเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆปี2513เนื้อทองแดงเหรียญเจ้าขุนนอนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่25นะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่26นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่ๆวัดดอยแม่ปังนะคะสวยงามเลยด้านหลังเป็นพระยาครุฑแบบนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะพี่ๆขากับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่27นะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะคะพี่ๆหลวงพ่อกวยนะเนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่27ต่อไปรายการที่28นะคะรายการนี้จะเป็นพระหูยานกุลพบุรีนะคะมาพร้อมเลี่ยมขอบจับนาคนะคะพี่ๆสวยงามเก่านะคะเป็นพระหูยานเนื้อชินนะรายการนี้รายการที่28ค่ะต่อไปรายการที่29นะคะรายการนี้จะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะมาพร้อมเลี่ยมนะคะสวยๆเลยนะคะรายการนี้จะเป็นเลี่ยมขอบเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ๆรายการนี้รายการที่29ต่อไปรายการที่30นะคะรายการนี้เป็นเหรียญเงินจีนนะพี่ๆเก่าสวยนะคะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเหรียญเงินจีนเนื้อเปียกทองนะนี่เลยนะคะสวยงามนะคะพี่เหมือนเนื้อทองคำกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการที่30นะคะพี่ราคา300บาทนะคะตั้งแต่รายการที่21เป็นต้นไป300บาททุกรายการสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะพี่รายการต่อไปนะคะพี่รายการที่31นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จวังหน้าปิดทองนะพี่รายการนี้น่าจะเป็นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่รายการนี้องค์เก่าๆสวยๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่31ค่ะผิดพลาดประการใดนะคะน้องน้ำทิพย์ก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่32นะคะรายการที่32นะคะพี่ๆเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะด้านหลังเป็นท่านพระอาจารย์ทิมนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะเป็นเหรียญงานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่ของท่านพระอาจารย์ทิมนะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะสำหรับรายการนี้รายการที่ 32 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 33 เหรียญพระครูลุงนะคะ หลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือนะคะพี่ๆเนื้อทองแดง องค์นี้สวยงามเก่านะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ปี 2484 เนื้อทองแดงนะคะ ด้านขอบเป็นงานยิงเลเซอร์ทั้งหมดเลย สามารถสวมใส่ใช้งานได้แบบยาวๆเลย แต่เหรียญนี้อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะพี่ๆก็ขอคนรับได้ ขอคนรับจริงนะพี่ๆนะ เป็นพระเครื่องพระบ้านนะคะ ราคาวัดใจทุกรายการนะพี่ๆแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ชอบแล้วแต่ถูกใจสำหรับพี่ๆท่านใด สนใจถูกใจก็แอดไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อ 0989275663 เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะพี่สามารถใส่ ID Line เพิ่มเพื่อนเข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ แล้วก็รบกวนแจ้งน้องนิดนึงนะคะ ว่าปิดหรือผ่านนะคะ เพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะ ที่โทรเบอร์เข้ามาพร้อมปิดเลยก็มีนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 34 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปี 2512 รุ่นจิโกะนะคะ เนื้อทองแดงนะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลย องค์สวยองค์งามนะคะสำหรับรายการนี้นะพี่ๆรายการที่ 34 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 35 นะคะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะ องค์นี้สวยเลยนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ พิมพ์หลังแบบนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้รายการที่ 35 ค่ะ ตั้งแต่รายการที่ 21 เป็นต้นไป 300 บาททุกรายการนะคะ สนใจถูกใจแอดไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้นะคะ ที่ช่องทางการติดต่อให้ไว้ที่ต้นคลิปนะคะ ทั้งโทรและไลน์นะคะ 0989275663 ใส่ ID ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 36 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่านะคะพี่ๆพิมพ์ฉลุแบบนี้เลย องค์เก่าองค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะเหรียญเก่าเลย แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมเหมือนขอบเงินนะพี่ๆรายการนี้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 37 ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการนี้รายการที่ 38 ต่อไปรายการที่ 39 รูปหล่อหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามองค์เก่าองค์สวยแบบนี้อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ๆมาพร้อมตลับทองนะคะ พร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆขารายการที่ 39 ราคา 300 บาทบวกปลายทาง 50 บาทพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้นะคะ สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 40 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ นี่เลยนะคะ องค์นี้สวยเลยค่ะพี่ๆเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญสแตมป์เหรียญจตุคามรามเทพนะคะ เนื้อเปียกทองนะพี่ๆสวยงามเลยนะคะ เนื้อเปียกทองมาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดหมื่นยันนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 41 ค่ะพี่ๆขาเปิดราคาอยู่ที่ 300 บาทเท่านั้นใครไวใครได้ปิดเลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ รายการนี้รายการที่ 41 ราคา 300 บาทต่อไปรายการที่ 42 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆปี 2466 นะคะ เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะรายการนี้รายการที่ 42 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 43 นะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อลงยานะอยู่ในเลี่ยมเก่านิดนึงด้านหลังมีลงจานนะคะพิมพ์โล่นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 43 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 44 นะคะพี่ๆรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ สวยเลย ด้านหลังเก้าราชการนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะ องค์สวยแบบนี้เลย เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆสนใจถูกใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะ กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆที่เบอร์โทรและไลน์ช่องทางการติดต่อนะคะ 0989275663 นะคะ รายการนี้รายการที่ 44 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เนื้อทองแดง รายการนี้รายการที่ 45 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญพระปฏิมากรนะพี่นี่เลย ถ้าหากน้องพูดไม่ชัดเจนหรือไม่ถูกต้องยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะคะพี่รายการนี้รายการที่ 46 นะคะ ราคา 300 บาทนะคะพี่ขาต่อไปรายการที่ 47 นะคะพี่ รายการที่ 47 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ๆสวยงามเลยนะคะสำหรับรายการนี้นะเนื้อทองแดงนะคะ รายการนี้รายการที่ 47 นะคะ สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะ เนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมนะคะ ตัดขอบสวยเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 48 นะคะ 48 นะคะ จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองแดงนะพี่อาจจะสะท้อนแสงนิดนึง ถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลปี 2507 เนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขีดคางนะ รายการนี้สวยงามเลยเหรียญเก่านิดนึงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ขารายการที่ 48 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเหรียญพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะปี 2460 นะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่ 49 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ 50 นะคะรายการที่ 50 เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยนะคะองค์นี้สวยงามนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 50 นะคะต่อไปค่ะรายการที่ 51 นะคะ รายการนี้รายการที่ 51 นะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดนะคะพี่ๆหลังตัวหนังสือนะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดนะคะรายการนี้รายการที่ 51 ค่ะต่อไปรายการที่ 52 เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงค่ะอยู่ในเลี่ยมขอบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่ 52 นะคะต่อไปรายการที่ 53 นะคะก็จะมาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆขออนุญาตปรับนิดนึงนะรายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆพระกิ่งปาวเลศนะคะหลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะองค์นี้สวยงามนะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่300 บาทได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยใต้ฐานบุเงินนะคะมีลงยันลงจานหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 53 ค่ะต่อไปรายการที่ 54 นะคะรายการที่ 54 มาพร้อมกล่องเช่นกันนะพี่ๆรายการนี้เลยค่ะก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพ9ใบหลวงพ่อกวยนะคะพี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะปี 2513 นะคะองค์เนื้อองค์สวยๆแบบนี้เลยนะเป็นพระเนื้อผงนะคะปกโพ9ใบนะคะหลังพระแม่ธรณีมวยผมนะคะพี่องค์นี้นะองค์นี้องค์ที่ 54 นะคะต่อไปนะคะพี่ๆคะ ต่อไปรายการที่ 55 นะคะ รายการที่ 55 นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะคะพี่ๆของหลวงพ่อกวยนะด้านหลังนะคะมียันอักขระนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมขอบเปิดแบบนี้เลยแล้วตรงห่วงนี้นะคะก็จะมีผ้ายันผูกมาด้วยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 55 ราคาเปิดอยู่ที่300 บาทนะคะขออนุญาตปิดรายการที่ 55 เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 18 นะคะกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆค่ะช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์กันด้วยนะคะสนใจพระเครื่องพระบ้านรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะทั้งโทรและไลน์นะคะ 0989275663 นะคะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะพี่ๆผิดพลาดประการใดน้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP นี้สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ